หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
เฮ้ยจองตัวก็ต้องเอาตอนนี้เลยเนี่ย
ใจเย็นหน่อยดิโอเคโอเคแล้วนี่จบ
โอ้ยไม่ป่าเลยอะใจไม่เปเลยอะไม่เป
อืม เออ
ไม่ใช
เลย
ใจ่ไม่เปเลยอะ
รู้จักโบไหมโบอะแฟนโบปะเนี่ย
เคย
โบอะ
โทรมาหาพี่อ่ะ
นี่
อีโบโทรหาเลยเหรอ โบกับแนนนี่เลือกใครระหว่างโบกับแนน
พี่นาง
เฮ้ยเลือกแนนด้วยแล้วแนนกับยาย่านี่เลือกใคร
ญาติของสองคนสองคนพอครับ
โอ้ยคุยกันสองคนพอ <laughs> สุดยอดร้องเพลงได้ป่ะเราอะร้องเพลงได้ป่ะอ่ะไหนร้องให้ฟังสักเพลง
ได้หมดอ่ะ
เอาเพลงอะไรบอก
ก่อนสักเพลง
ไอ้เอาเพลงนี้นะขอไฟ
ฝรั่งเรียกเพลงฝรั่ง
อ่า
หลังเบื่อบ้าง
ฝรั่งเบื่อ
ไหนแนนขอสักเพลงขอหวานหวานสักเพลง
โจ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคิดว่า
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นดิ
เสียงดี
เดินงงงเดิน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 ปะปะปะแอะแอะ
<laughs> เพลงอะไร
เพลงแม่ง
เพลงฝรั่ง
มีแอะแอะด้วย
เพลงฝรั่งไอสตาร์โจ๊กร้องให้น้องฟังหน่อยน้อง
ไหนไหน
โจ๊กสักไข่
แนน
โจ๊กใส่ใครหรือเปล่า
กูไม่ใส่
มีเพลงมีหวานกว่านี้ไหมหวานเพลงจีบอะเพลงจีบได้ไหม
เออจีบอ่ะดูดิ
ได้
คอยน้องกับนาได้ไหมคอยน้องกับนา
จีบเป็น
พี่นายได้หมด
ไหนร้องสิร้องดิ
เพลงอะไรไม่เข้าใจ งงไม่ได้ค่ะ
ไหนบอก
ทำไมต้องไปกอดเขาเพราะอะไร
เออ
รักกันเลย
โอ้รัก
เขาเป็นแฟนบอสนะแฟนบอส
เออแฟนบอสนะเนี่ยแฟนบอส
แต่งว่าก็ไปยุ่ง
เอาแบบพันเอาไหม
1,000เหรอ
ค่าตัวน้อยจังอะ1,000อะ
เอาพี่เอาได้
โอ้โห 1,000เอาอันเนี้ยมาดูดิ
เออ
พันเดียวพอไหม
1,000
1,000พอเลยเหรอ
เท่าไหร่นะ
พอไหม
ไม่พอ
มึงพอไหม
<laughs> มึงพอให้กูไหมเออ
เออ ชอบกันไหมชอบน้องแนนไหมชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบชอบ
แต่ชอบตรงไหนชอบตรงไหน
ชอบตรงไหน
ชอบตรงไหน
สีนมไง
ชี้นมอ่ะ
เหรอทำไง
มึงกูไม่ยอมไง
เนี่ยนมเหรอโอ้ย
ทำเป็นหรือเปล่า
ฟังดิ
นมจริงว่า
กูไม่ยอม
ทำเป็นไหม
ทำเป็นไหม
ไม่เคย
ทำไงทำไง
เอายัง
เออ โอ้ยถ้าแนนโดนไป รับรอง
เป็นไง
พริ้ว
เอ้ยสุดยอดนี่เป็นไง
ดูดิดูกอดดิที่โบมาไม่เห็นกอดอย่างนี้เลย
ได้ ได้คนนี้ไปก็สบายรักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว
อืม
ขอนี้สักอันได้ไหมเอาไม่เอาข้อมือก็ได้ขอแค่แหวน
อืม
แหวนก็ได้แหวนก็ได้
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ป๋าเลยอ่ะไม่เปย์เลยอ่ะ
จะแต่งให้เดี๋ยวเย็น
เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้รอก่อนรอก่อน
ทำไมต้องกอดแน่นงั้นอ่ะ
รอให้คิดก่อน
เออ
ทำไมต้องกอดแน่นงั้นอ่ะสายัน
นอนกัน
ชอบมากไหมชอบมากไหมชอบน้องแนนไหมลูกชอบไหม
แขนนิ่ม
โอ้
แขนนิ่ม
แขนนิ่มด้วย
ย
เป็นไง
นมนิ่มกว่าอีก นมอ่ะนมนิ่มกว่า
กูไม่รอดหนุ่มไม่เอากูไม่รอด
นมแค่ไหนนมแค่ไหน
ข้างเดียวเอง
แค่ไหน
ดูดิดูดิว่าใหญ่ไหม
แต่อีกอย่างหนูดูแล้วหมด
อืม
หน้าอยู่นี่
<laughs> หน้า หน้าอยู่นี่
แน่นอน
ดูดิโอ้โหเจอคนนี้ทีเดียว
ไง
หอมมากไอ้โบไม่เอาเหรอไอ้โบไม่เอาเหรอ
ไม่
ไม่เอาเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วโอ้โห
เปลี่ยนใจแล้วโอ้โห
มึงก็เอาเงินไปขอเขานะต้องไปขอนะลูกนะไปขอเขา
ต้อง
เดี๋ยวพี่โอนตังให้พี่โอนให้เลย
แต่งนะ
นี
โอ้โห
โอ้สบายแล้ว
่
ต้องเก็บเงินนะ
ยอด โอนให้เท่าไหร่
เดี๋ยว เก็บ 50,000
เนี่ย ขโมยร้านขาหมูอ่ะนะ
อย่าถีบลูกอย่าพูดอะไรเรื่องนี้
ค่อยๆค่อยๆขโมยเพราะเก่งไม่รู้หรอก
ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
แฟนกดเอา
แฟนใคร
อ๋อ
แฟนใครโกรธ
เมียแต่เขาเองพี่เข่งเขา
พี่เก่งเตะเอาโอ้เคยโดนเตะยัง
อยู่กล้องจับเอา
กล้องอ๋อ
มีกล้อง
มีกล้อง
มีกล้องจับโอ้เขาเลยรู้ไงขโมยไม่ได้ไงช่วงนี้เลยช็อตไง
มีกล้องเออมีกล้อง
แล้วเคยขโมยสักครั้งไหม
ขโมยมัน
ไม่เคย
เท่าไหร่
กี่บาท
หมื่น
ไม่เคย
ไหนบอกไม่เคย
ไม่เคยแม่งแต่ว่าเอาเป็นหมื่นเลยอ่ะ
เออโอเค
โอ้โหแม่งใครจะเชื่อนี่นะถ้าเกิดได้เขาแล้วเนี่ยทำเป็นเหรอ
ไง เออ
เป็นวิทยา
ขึ้นเตียงแล้วจะทำอะไรได้
นี่
ตักยังไง
ถอดกางเกงในโอ้โห
ทำอะไรอีกทำอะไรอีก
นี่สักว่าไม่เกี่ยว
ชักว่าวไม่เกี่ยวโอ้ชักว่าวด้วยรู้จักชักว่าว
ตักยังไงก่อนดิ ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยว
ให้น้องเขาชักให้ได้ไหม
ฟังก่อนฟังก่อนดิตักยังไงสองชั้น
ถอดกางเกงในสองชั้น
ใส่ไปทำไมเยอะแยะสองชั้น
<laughs> กันหลวมกันหลวม
เฮ้ยอย่าพูดดิพูดตามดิพูดตามยังไง
เออ
ไม่ได้บุกเลย
กูตามไม่ทัน
พูดอะไรไหม
<laughs>
สัญญาพอ
เดี๋ยวพาน้องแนนไปกินข้าวที่ร้านพาบอกน้องแนนเขา
ฉัน
ร้านข้าวหมู
บอกเขาสิบอก
ร้านพุทธ
น้องแนน
ร้านพุทธศิลา
บอกน้องแนนเขาอยู่ที่ไหนบ้างบอกน้อง
กินข้าวหมูนะ
ที่ไหนคะ
อยู่วัดขิง
วัดไร่ขิง
วันไรขิงไปไหว้พระ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ได้
อร่อยอร่อยมากไหม
อร่อยนี่ก็จะขอร้านผม
อร่อย
เราที่ของร้าน
เป็นเจ้าของร้านเหรอ
โอ้โหเป็นเจ้าของร้านแล้วว่ะ
โอ้ยนี่
เจ้าของร้านด้วย
แป๊บเดียว
เราคุยกับเจ้าของร้านด้วย
ยึดร้านแล้ว
ยอด
เป็นเจ้าของร้าน
ร้านคุณแท้ร้านกินข้าวหมู ข้าวหมูอร่อยนะกินอะไรว่ากินอะไรบอก
อ่า
ขาหมูอร่อยจริงเหรอ
กินอะไรบอก
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่กินอ่ะ
ฟังดิถ้าจะให้กินอยากให้กิน
ดูชิบหาย
ไม่ดูฟังก่อนไม่ได้พูดอะไรกินเข้าใจไหม
เออ
สั่งเนี้ย สั่งข้าวหมูอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
มีก๋วยเตี๋ยวที่เกาเหลา มีก๋วยเตี๋ยว
ขาหมู
เรือ
ขาหมูที่
ฟัง
ตอกจันใช่ไหม
พูดฟัง เรือ
เรือ
โอ้ต้องพายเรือกิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออพาน้องแนนไปกินด้วยพาน้องแนนไปกินด้วย
ไปด้วยนะกินฟรีป่ะกินฟรีป่ะ
ฟรีไม่ได้เสียตังค์
มี ขอเบอร์เขาดิขอเบอร์
ห่อ ขอห่อเอากินฟรีแล้วห่อไปให้ผัวได้ไหมห่อกลับบ้านให้ผัวได้ไหม
เอามีผัวด้วย
ได้หมดอ่ะ
อ้าวโอ๊ย
มีผัวก็มีผัวด้วยนะ
เอาเขามีผัวแล้วนะเอาไหม
เอากูไปเลยกูไม่เอาแล้ว
ไปเลย <laughs> โอ้ เขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
เลิกกันแล้ว
ใครเลิกใครเลิก
เนี่ยเขาเลิกกับผัวแล้ว
ได้กูก็เลิกเองอ่ะ
อ๋อนี่เลิกเอง
เลิกเองเลิกเอง
อ๋อเลิกกันแล้วเราสรุปเราเลิกกันแล้ว
อืม แต่เขาเลิกกับผัวเขาแล้วมา
ที่เหลือ
หาผม
รักกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไหนบอกไม่รักเขาไง
อ้าว
อ้าว
สวยเลยอ้วน
เอออ้วน
เฮ้ยบูลลี่อ่ะบูลลี่ด้วย
เฮ้ยแปลว่าเขาอ้วนดูดิ
อ้วน
พูดแก่
เฮ้ย
อ่าอ้วนแล้วแก่อีก
อ้วนแก่ด้วย
ไม่แก่เรื่องนี้หอมกว่า
เออ
อื
มีเหล้าเยอะ
ใครหล่อกว่ากันใครหล่อกว่ากัน
นี่
เฮ้ย
นี่หล่อไหมนี่หล่อไหม
นี่หล่อวะ
รอยเหี้ยเลย
อ้าว
เราเล่นหาไม่ดูว่าไง
หล่อเยี่ยๆเลยบอก
ไปไม่ได้แล้ว
เออดูแล้ว
เรารู้จักกันไม่ได้แล้ว
เล่น
ไว้
เล่นกับ
พาน้องไปกินที่ร้าน
อ่ะ
นะแล้วก็พาไปเที่ยวเข้าบ้านเลยเข้าบ้านไปเดี๋ยวจะทำอะไรพาไปทำอะไร
ไป
เข้าแรง
เข้าโรงแรมอีกแล้ว
เปิด5 ห้อง
โอ้โห
เปิดทำไมเยอะแยะไปคนเดียว
เลยห้ามดู
อ๋อห้ามให้ใครอยู่เลย
ห้ามปิดห้ามดูคือผู้ชายครับเปิด
อ๋อ ไม่ให้คนเข้าใกล้เลยห้าห้อง
อ๋อห้าห้อง
หมาดูได้ไหมหมา
ไปดูไม่ได้ไม่ได้
ให้อาจารย์สั่งไปด้วยได้ไหม
แต่ไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยวอีก
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่
ไม่นี่เหี้ยเอาคาย
ห้าห้องว่างทั้งสี่ห้อง
ไม่เอาไม่เอาคุณจะพอ
เออ
เอาขอห้องเดียวได้ไหมขอห้องหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ได้เว้ยเว้ยไม่ต้องเลย
ไปแอบดู
เจาะรูไว้ได้ไหม
อย่าแอบพูดมาก
เอออ่า
เจาะรูไว้ได้ไหมแอบดูเจาะรู
มาอยู่ไม่ได้
หอมไหมหอมน้องแนนไหมหอมไหม
เออ
เนี่ย
ไม่
นี่
จะหอมไหมจะหอมไหมหอมไหม
ได้
หนูยกตีนมันหอม
ได้
จะพาไปกินข้าวที่ร้านไหม
ฮะ
พาไปกินข้าวที่ร้านไหม
ได้
ร้านอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ขิงอ่ะ
วัดไร่ขิง
เออ
นั่งรถสายอะไรไป
สายห้า
สายห้านั่งต่อที่ไหน
ไม่ได้ขิงไง
วัดไร่ขิงขึ้นรถตรงไหน
ซอยห้า
ซอยห้า
สายห้า
ซอยแปด
เออ
ซอยแปดด้วย
ไม่มีหมารถชนตายเลย
เออไปสองต่อย ไปสองต่อย
มาพ่อมึงเลย
พอ
เดี๋ยว
เอาก็แค่ไม่มีหมารถชนตายข้างทาง
เขาพูดกับคนอื่น
ใครอื่นใครพูดอื่นใครอื่น
อ่า
เดี๋ยวเคลียร์ไว้ก่อนไอ้สายห้ารถผ่านร้านกูตอนไหน
เออ
<laughs> ไอ้มึงก็มั่วไป สายห้า
เออได้ อันนี้ดีกว่า
แล้วทำไมชอบไปด่าพี่สังเพราะอะไร
เฮ้ยพี่ด่าพี่สั่งแล้วก็เป็นอาจารย์
เออนี่อาจารย์นะ
ไอ้จันไอ้ใจจันเหี้ย
อาจารย์เหี้ย อาจารย์เหี้ย
ไม่น่าเข้ามาเลย
เออ
ดูดิ อาจารย์เชิญนี่หน่อย
ทำไมคุณพูดกับผมอย่างนั้นล่ะคุณสายันบิ๊ก
เขาเป็นอาจารย์
มึงแอค
โจ๊ก
เออ
ไม่เกี่ยวไม่ต้องไม่เกี่ยวนะ
โอ้นี่ก็ สายันบิ๊กโจ๊กเหรอ
มึงแอคมาก
แอปมากโอ้
สายันบิ๊กโจ๊ก
มันชอบแอปโอ้เขาบอก
คนอิจฉาก็ไปเรียกไอ้เปิ้ลบางบัวทองปี้หมาไง
เฮ้ย
อ๋อ
อันนี้หมายถึงคนอื่น
ที่ไหน
กูเตะไม่เลิกทีได้ไหม
ว่า
แต่จริงพี่จริงไหมครับ
กูเตะไม่เลิกทีได้ไหม
ผมเล่าให้เฮียหมูฟัง
อ่า
อืม
เอาอีกแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คนอื่นหมายถึงคนอื่น
เออ
หมายถึงคนอื่น
หมายถึงคนอื่น
เขาเล่าให้เฮียหมูฟังเฉยๆ
เออ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ